สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ พบกับครูแชมป์กับการติวโอเน็ตวิชาภาษาไทย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย อ่าสวัสดีค่ะ พบกับครูแชมป์เช่นเคยในการติวโอเน็ตวิชาภาษาไทย ยังอยู่ในสาระที่หนึ่งเรื่องการอ่านนะคะป หกทับห้า อธิบายการนำความรู้และความคิดจากเรื่องที่อ่านไปตัดสินใจแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตค่ะ เราอยู่กันในข้อที่ห้าสิบสอง ข้อความต่อไปนี้ ข้อใดนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้น้อยกว่าข้ออื่น เรามาดูเนื้อหากันเลย คำว่าเพื่อนเป็นคำกว้าง เพียงรู้จักชื่อได้พูดจากัน ก็เรียกว่าเพื่อน แต่เพื่อนประเภทนี้ประเภทที่หาได้ยากคือ เพื่อนแท้ ซึ่งในชีวิตของคนบางคนอาจหาเพื่อนประเภทนี้ไม่ได้เลย คนที่เป็นเพื่อนแท้ มักจะรักเพื่อน ไม่เอาเปรียบเพื่อน หวังดีต่อเพื่อน ไม่อิจฉาริษยาเพื่อนของตน ซ้ำยังคอยชักนำให้เพื่อนคิดและทำในสิ่งที่ดี หมั่นตักเตือน ห้ามปราม เมื่อเห็นเพื่อนทำผิดหรือคิดไม่ดี อ่ะ เรามาดูคำตอบกันเลย ข้อที่หนึ่ง บอกว่าระวังตนในการคบเพื่อน ข้อที่สอง แต่งคำขวัญเกี่ยวกับการคบเพื่อน ข้อที่สาม ประพฤติตนให้เป็นเพื่อนแท้ของทุกคน ข้อที่สี่ ไม่โกรธหากถูกเพื่อนห้ามทำในสิ่งที่เราอยากลองทำ อ่ะ เขาถามว่านำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้น้อยกว่าข้ออื่น ข้อหนึ่ง ระวังตนในการคบเพื่อน เราก็ต้องรู้จักระวังตนในการคบเพื่อนถูกต้องไหมคะ ข้อที่สองล่ะคะ แต่งคำขวัญเกี่ยวกับการคบเพื่อน ส่วนข้อที่สาม ประพฤติตนให้เป็นเพื่อนแท้ของทุกคน ถูกต้อง เราก็ต้องทำ เราก็ต้องประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นเพื่อนแท้ของทุกคน ถูกต้องไหมคะ ข้อที่สี่ ไม่โกรธหากถูกเพื่อนห้ามทำในสิ่งที่เราอยากลองทำ สิ่งที่เราอยากทำอาจจะเป็นสิ่งไม่ดีถูกต้องไหมคะ เพื่อนเตือนก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเพื่อนแท้เขาจะหวังดีกับเรา และข้อที่สองนั่นเอง แต่งคำขวัญเกี่ยวกับการคบเพื่อน ก็คือเราจะใช้ในชีวิตประจำวันได้น้อยที่สุด เพราะอะไรคะ การแต่งคำขวัญเราก็จะแต่งเพื่อไปแข่งขัน แข่งขันหรือเรียนในห้องเรียน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ห้าสิบสองตอบข้อสองค่ะ เรามาดูข้อที่ห้าสิบสามนะคะ ข้อความในภาพมีลักษณะใด ในภาพนี้นะคะ ข้อความในภาพมีลักษณะใด จากข้อความคือ ทุกวันคือการเรียนรู้ บางวันโลกก็สอนอะไรหนักไปหน่อย แต่ก็แค่บางวัน อ่ะ ทุกวันคือการเรียนรู้ บางวันโลกก็สอนอะไรหนักไปหน่อย แต่ก็แค่บางวัน หมายถึงอะไร หมายถึงทุกวันในการใช้ชีวิตของเรา บางวันอาจจะมีทุกข์ มีสุข มีอุปสรรคบ้าง บางวันก็ดีไปหมดทุกอย่าง ถูกต้องไหมคะ ไม่มีวันไหนเลยที่จะเลวร้ายไปทั้งวัน และไม่มีวันไหนเลยที่จะดีได้ตลอดทั้งวัน เราก็ต้องเจอทั้งปัญหา และอุปสรรคบ้างในบางวัน ใช่ไหมคะ อ่ะ จากโจทย์เขาบอกว่า ข้อความในภาพมีลักษณะใด ข้อที่หนึ่ง ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ข้อที่สอง เสนอแนะความคิด เสนอแนะความเห็นใหม่ ข้อที่สาม ส่งเสริมให้ปฏิบัติตาม และข้อที่สี่ วิจารณ์ความเห็นผู้อื่น อ่ะ จากข้อที่หนึ่ง ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นักเรียนคิดว่าใช่ไหมคะ ข้อนี้ ข้อที่สองล่ะคะ เสนอแนะความเห็นใหม่ มีส่วนไหนบ้างที่เสนอแนะ เสนอแนะความเห็นใหม่ ไม่มี ข้อที่สามล่ะคะ ส่งเสริมให้ปฏิบัติตาม มี มีไหมคะ ไม่มีเหมือนกัน ข้อที่สี่ วิจารณ์ความเห็นผู้อื่น ก็ไม่มี ก็ไม่มีบรรทัดไหนนะคะ ที่แสดงวิจารณ์ความเห็นผู้อื่นเนาะ เพราะฉะนั้นเข้าข่ายข้อใดมากที่สุดก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเอง ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นข้อที่ห้าสิบสามนะคะ ตอบข้อที่หนึ่งค่ะ